อันนี้น้อยนานะเจ้า กำเมืองเขาฮ้องว่าหมะมั่น นี่หมะมั่น นี่เก๊าหมะมั่น หมะมั่น นี่ไง บะกูด มีเก๊ามะยมนะเจ้า บ้านนี้ โอ้โต สารพัดพิษเจ้า มีแผวป่าวเจ้า ผ่อลอ โอ้โห มีแผวเล็บคุดด้วยเจ้า ใผใค่ได้คว้าแฮมมาเลยเด้อเจ้า จะเอาหยังแหมเจ้า โกสนน้อย โกสนใหญ่ นี่ โกสนเจ้า บักแข้ง โอ้ หนวดฤๅษีของเรา ตะเมินปลูกมีแค่ตี้ว่าเป๋นฮูปไก่ ฮูปอะหยังก็แมงเนี่ย หอยตากหยังนี่ จะมีจ๋ำพวกหมู่นี้แหละเจ้า แล้วก็จะมีตี้ว่าเป๋นสีแดง ตี้เป๋นซี่ เป๋นฮู เป๋นฮูนี่ ตี้เป๋นขวดนี่ มันแผ่เด้อเจ้า ตี้เป๋นใส่ฝาขวดนี่มันแผ่ ตะเมินมามีแค่ ปุ๊กไหนมีหยุ่มสองหยุ่มเด้อเจ้า นี่ <laughs> ลืม ลืม <laughs> หดน้ำใส่ละอ่อน อันนี้จะเป๋นก้อนเลือดนะเจ้า อันนี้ก้อนเลือดจะมีทั้งตั๋วปู้และตั๋วแม่นะเจ้า บ้านนี้ มาค่ำมาคืนนี่ ถ้าเกิดสุ่มสี่สุ่มห้าก็จะหันเป๋นคนยืนเฝ้าบ้านนี่สองคนเลยเจ้า นี่ โอ้ ไป บ่ดีลืมกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งเด้งเด้งเด้งหื้อตวยเน่อเจ้า นี่ ก่อนจะจบคลิป เฮาจะปามาดูสิ่งนี้ กระบองเพชรนะเจ้า กระบองเพชรพ่อง ไม้มงคลพ่อง ด่างพ่อง ในนี่เจ้า มีนี่เจ้า เคีย นี่ ตี้กระถางมีนัก บางคนอาจจะสงสัย บางต้นมันก็ต๋ายไปเลยเจ้า โดนน้ำนักพ่อง บ่โดนน้ำพ่องในหั้นนะเจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป๋นจ๋ำพวกบอนหายากนะคะ ไป อย่าลืมนะคะ ติดตามกั๋นนักๆ เด้อเจ้า ติดตามชมตอนต่อไป